สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะใช้งาน สอง ระบบนะ เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก อี CNG นะคะ ปี สองพันสิบสอง ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้นะคะติดตั้งก๊าซ CNG จากโรงงานนะคะ ลงเล่มปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ สนใจห้ามพลาดนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมานะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลย คันนี้นะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ คอระฆังสอเสือ สี่สี่เจ็ดสาม กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะน็อตสี่อ่าน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ฝาครอบกระจกนะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะ รอบคันอาจจะมีร่องรอยเฉี่ยวชนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะ เป็นสีเบจระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูกันนะ อ่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ เดี๋ยวหมุนพวงมาลัยให้แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ นี่เลยนะคะ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ปีนี้ปี ยี่สิบสาม ไมล์แสนสาม ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ เฉลี่ยการใช้งานปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเฉลี่ยรายเดือนเนี่ยก็เดือนละประมาณพันกว่ากิโลเท่านั้นเองเนี่ยถือว่าการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ รถใช้งานน้อยนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงรถคันนี้นะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างให้นะคะ ลูกค้าอาจจะมีแบบคราบฝุ่นคราบโคลนหรือว่าร่องรอยบ้างนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนัดมารีวิวให้ได้ชมก่อนนะคะ เน้นให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียดที่เหลือเนี่ยทางร้านเก็บงานให้นะคะทำสปาปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งเนาะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใด ๆ เลยนะคะ เบาะคันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้าเบาะอาจจะมีรอยฉีกรอยขาดบ้างเนาะก็ตามสภาพอายุการใช้งาน เดี๋ยวทางร้านดูแลหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปนะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะ ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อ่า สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขออภัย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาไม่ถึง สามแสน นะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลัง สอง จุดเลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะคะ ติดก๊าซมาจากโรงงานปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีถังก๊าซว่างนะคะ เขาก็ยังพอมีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระอยู่นะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ การันตีให้เลยนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ รถไม่เคยชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ รถสีเดิมนะ ไม่ใช่แท็กซี่แน่นอน ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ขอบยางเดิมๆ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวล เราคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดติดต่อมาได้เลยนะคะ สภาพสวยเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคันนี้รอบคันอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ บอดี้กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ แผ่นเพจของรถนะ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะ ตรวจสอบประวัติได้ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้อยู่แล้วคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันเลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ติดต่อมาได้เลยนะคะ ใช้งานสองระบบนะ ก๊าซปลอดภัยได้มาตรฐานลงเล่มเรียบร้อยนะคะ เรามีการไปตรวจก๊าซให้ก่อนส่งมอบด้วยนะ ลูกค้าใครที่สนใจห้ามพลาดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะคะ อันนี้นัดสตาร์ทรถทิ้งไว้ด้วยนะ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้า สำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้านัดสตาร์ทรถทิ้งไว้นะนี่ เครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะคะ ไม่มีเสียงดังอะไรเลยนะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมตรวจสอบประวัติศูนย์บริการได้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ ลูกค้าสวยๆเลยคานหน้าหม้อน้ำเดิมๆ ไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตไม่มีรอยไขนะคะ ในส่วนของจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานต่างๆนะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้ารอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขนะคะ แก้มด้านในเดิมๆ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ลูกค้า ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ ตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงก็มีอยู่นะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลย กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่าตัวอยู่ที่ สองแส สนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ โทรมาหาณัฐได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ